สวัสดีครับ ผมหม่อมถนัดหิวนะครับ วันนี้ผมจะพามากินไอติมผัดนะครับ ที่งาน ปากน้ำแขมหนูครับ วันนี้ถึง 2 ธันวาคม 2567 ครับ วันนี้พามากิน ไอติมผัดนะฮะ เขาบอกว่า งานของกินที่งานปากน้ำแขมหนู ของกินที่อร่อยที่สุดนั่นก็คือ นี่ครับไอติมผัดนะฮะ ไม่เคยเจอไอติมร้านไหนที่อร่อย นะครับนี่ครับ ไอติมผัดเขาก็จะใช้ ท็อปปิ้งใส่แล้วก็ใส่ ครีมไอติมแล้วก็ผัดแล้วก็คลุกแล้วก็
ต่อไปอันนี้
แล้วก็ม้วนนะครับเป็น เหมือนไอศ
ไหนไม่ใช่ไม่ใช่ ยังไม่ถึงคิว
อันนี้ครับไอติมผัดที่ผมสั่งเลยนะครับ อันนี้จะเป็นไมโลนะครับใส่คอนเฟก แล้วก็ราดวิปครีมแล้วก็ใส่ โกโก้ครับนะครับ นี่ครับ ทีแรกเนี่ยผมว่าจะใส่วิปครีมก่อนแล้วก็ใส่ ช็อกโกแลตเม็ดก่อนแล้วก็ว่าเขาใส่นี่ให้เสร็จเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ แต่ที่จริงนะผมเคยเห็นว่าเขาใส่วิปครีมแล้วก็ใส่ท็อปปิ้งบนวิปครีมแล้วก็ราดซอสตอนนี้เขาใส่ที่เลย ก็แช่อยู่ งานนี้มีของกินของอร่อยทั้งนั้นครับนี่ครับมีเก๋าลัดมี ป๊อปคอร์นมีของกินสารพัดสารเพครับที่งานปากน้ำแขม งานปากน้ำแขมหนูครับมีวันนี้ถึง 2 ธันวาคมนะครับ อีก 2 วันอีก 3 วันเท่านั้นครับนี่ครับ นี่ครับ ผัดนะครับเขาทำใช้เวลา ไม่เห็นนานเลยครับ ผัดแป๊บเดียวก็ได้กินแล้ว
เลือกรสไอติม
นี่ครับ
สองอย่างได้ทั้งหมด
ก็จะใส่วิปครีมเอามาดูนะครับมาดู มาแล้วครับผมไอติม แต่ว่า <laughs> คนแน่นครับ ดีที่ของกินอร่อยแต่เสียคือคนแน่นครับ ติมผัดครับติมผัด
ฮะ แคบหมูยังอยู่ไปซื้อน้ำพริกมา